อย่างแรกไปนะฮะ ไปลุย โป๊ะ
เหมือนมึงสวยอย่าง
โบ๊ะเลยนะครับโบ๊ะเลยคอบลานะครับไปฮะจังหวะนี้ลุย สิบกล่องรถนะโป้ง โป้ง โป้ง โป้งโป้งโป้ง แล้วก็ปึ๊บโป้งโป้ง
เอ้ย
โป้งโป้ง
เอ้ย
แล้วก็ปึ๊บ
อ่า
โป้ง
เอ้ย
โป้ง
ยุคนี้ไม่ใช่ยุคพี่ให้มึงมองดูจะเหลี่ยมใครก็ได้แต่อย่ามามองกูไม่รู้จริงพูดมากมึงก็ลองดูทำหน้าดีติดเขาแต่เสือกมามองกูเอากูไปขายแม่งคนไม่รู้จัก
โป้ง โป้งปึ๊บแล้วก็ไปอีกฮะจังหวะโป้ง โป้ง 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 แล้วก็ไปฮะโป้ง โป้งโป้งโป้ง
เอ้ยประจานให้คนประจักษ์ทีหลังถ้าเจอกูให้บอกว่าไม่รู้จักไม่รู้เหมือนกันนะเพื่อนเลยให้มึงลองส่องกระจกดูแม้นผ่านแสนพายก็มีแค่กูคนเดียว
ไป เออ
แม้นเดินเดียวได้ก็มีแค่กูคนเดียว
ไป ลุยฮะ โป้ง โป้ง โป้งโป้งนะครับผมนะ
เอ้ย และถ้ามึงฟังอยู่ได้โปรดให้มึงประดับฟัง
โป้งโป้งแล้วก็โป้งโป้ง
มึงกับกูมันคนระดับการงานการคานบ้านมึงก็ไม่รู้จักทำเอ้ย
โป้งโป้ง แล้วก็โป้ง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 แล้วก็โป้ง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 
มึงบอกว่าไม่รู้จักมาตอนนั้นตอนนี้มันก็เยอะนี่ว่า แต่มึงมันไม่รู้จักจำผิดหวังตัวกูกูทำคนเดียวนี่ว่า
ปุ้ง ปั๊ม
แต่มึงก็ไม่รู้จักจำไอ้ควายแม้นผ่านแสนพายก็มีแค่กูคนเดียว
บ้า เอฟเฟกต์สังหารนะครับผมนะ โอเค จังหวะนี้โป้งโป้ง
แม้นเดินเดียวได้ก็มีแค่กูคนเดียว
ประมาณห้าสิบฮะ โอเค
เอ้ย กูทำมันนานมึงเพิ่งเดินเมื่อวานมึงก็คนละทางไปย้อนดูดีกว่าไอ้อามใครเพื่อนมึงบอกกูร้องเอื้อนแต่แผนกูซ้อนเงินมึงก๊อปกูนี่ว่าตามทองเรื่องกูปล่อยไปตามทองเรื่องมึงบอกกูร้องเอื้อนแล้วมึงทำได้ปะล่ะแพ้ฟ้องเพื่อนอีดอกนี่แพ้ฟ้องเพื่อนมันเป็นแค่แผนซ้อนเงินเพราะมึงมันดีตายหา
โอเค สอง หนึ่ง
แม้นผ่านแสนพายก็มีแค่กูคนเดียว
ไป หกร้อยนะครับหกร้อยนะครับ
แม้นเดินเดียวได้ก็มีแค่กูคนเดียว
เปิดที่หนึ่ง อันนี้เป็นเปิดที่สองฮะ อันนี้เป็นเปิดที่สามฮะ อันนี้เป็นเปิดที่สี่ฮะ อันนี้เป็นเปิดที่ห้านะครับ อันนี้เปิดที่หก เปิดที่เจ็ดนะเอา ไปดูก่อนนะครับผมนะ
เอ้ย ยุคนี้ไม่ใช่ยุคพี่ให้มึงมองดูจะเหลี่ยมใครก็ได้แต่อย่ามามองกูไม่รู้จริงพูดมากมึงก็ลองดูทำหน้าดีติเขาแต่เสือกมามองกูเอากูไปขายแม่งคนไม่รู้จักเอ้ย
โป้ง เอ ไม่รู้ว่าเปิดไปเลยนะครับโป้งโป้ง โป้งโป้งไปดูกันนะฮะ
ประจานให้คนประจักษ์ทีหลังถ้าเจอกูให้บอกว่าไม่รู้จักไม่รู้เหมือนกันนะเพื่อนเลยให้มึงลองส่องกระจกดูแม้นผ่านแสนพายก็มีแค่กูคนเดียว
จังหวะนี้ ปึ๊บ เฮ้ยเลยเลยนะครับผมนะเลยแล้วนะครับ เพียง โอ้ ปลดล็อกระบบใหม่โมเดลคอบลานะครับ
แม
เอ็ม พีสี่สิบ
้นเดินเดียวได้ก็มีแค่กูคนเดียว
งูนะครับผม เรียบร้อยนะครับผมนะ